สวัสดีครับพี่น้อง มาแล้ว มาแล้วครับ มื้อนี้เฮาอยู่ที่วัดสว่างมงคล ขามเรียง สารคามครับ บ้านหมอลำใจเกินร้อยครับ อยู่วัด ทีนี้ขึ้นมาเลาะเทิงชั้นหอระฆังครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งก่อน ตอนนี้อยู่ชั้นเทิงครับ เก็บบรรยากาศมาฝากครับ มีสวนดอกไม้พร้อมครับ พุ้น ทางพุ้น รถบัสจอดทางพุ้นครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวนดอกไม้นำครับ งามๆ เวทีเฮาสิอยู่ทางนี้ครับนี่ ลมเย็นดีครับ อยู่ทางเทิง เป็นเสียวๆ <laughs> เป็นเสียวๆ โอ้ หาตัวเด็ดตัวดีก่อนครับ ใกล้มื้อแล้ว เผื่อหมาน ต้องดูแถวนี้ ต้องมี นะครับพี่น้อง ลงข้างล่างไปนี่ พอดีออกมาซื้อน้ำโค้กหน้าวัดครับ นี่ตรงนี้ ชั้น 2 มีอะไร บรรยากาศดี <laughs> เมื่อกี้ลืมเปิดระบบกันสั่นครับพี่น้อง เฉพาะภาพเป็นสั่นๆ ทีนี้เปิดระบบกันสั่นแล้วครับ จึงเดินถ่ายสะดวก เมื่อกี้เราขึ้นไปตรงนี้ครับนี่ พาส่องดอกไม้ก่อน โอ้ สวย เดี๋ยวจะพาไปส่องหม่องลงเวทีครับ สถานที่ครับ สรงน้ำพระ บ่มีขันหรือเปล่า สรงน้ำพระเรียบร้อยครับ เหลือทำบุญครับวันนี้ ทีมงานคอนดอยกำลังตั้งเวทีตั้งเครื่องเสียงครับพี่น้อง <laughs> สุดยอด สุดยอด โอ้ พามาส่องใกล้ๆ ครับ ตู้เจ็บแอว <laughs> ยกทีละสี่คน
อันนี้รถ เพราะว่าตู้ใบนี้มันอยู่ฝั่งนี้เลยเนี่ย
มาเบิ่งจักคราวกันครับ อู้ มดกัด <laughs> เอารอเบิ่ง เอาตัวนี้ออกมาครับ ครับ สิเอาลงมาจากใดครับ พาส่องใกล้ๆ เลย
มันลงปุ๊บนี่เจ้าหมุนเลยนะพ่อ
<laughs> เนาะ แต่คุณ มีโรงทานบ่ทางผม <laughs> โอ้ มีโรงทานทางคุณ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเลาะโรงทานครับ
โอ้ย เจ้าบ่เคยฮ้องทีเดียวเนี่ย
เอาครับ เบิ่ง พาพี่น้องเบิ่งเขาเอาตู้ลงครับ โอ้โห
สบายใจโลด มาดิ ก๋วยเตี๋ยว พอดีแล้วมันมีไส้ย่าง ก๋วยเตี๋ยวพอดีเลย
ใส่หัว ใส่หัว
เขา
ถามซื้อน้ำ มาขายของ
กินฟรีเลย
เอาครับพี่น้อง
ก๋วยเตี๋ยวเบียร์ไปแม่
ไปสิพาพี่น้องไปเบิ่งก๋วยเตี๋ยวครับทางคุณ นักดนตรีสิพากันผูกเปลตรงนี้ครับ ใต้กระท่อมตรงนี้ครับ ใต้ต้นไม้ใหญ่ มาเบิ่งยังได้หยังกินเนาะทางพี่
หนุ่ม Channal
<laughs> หาแนวรองท้องซะก่อน <laughs> โอ้ มาแล้ว มาแล้วครับ
มีผู้ใหญ่ใจดีมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้กินนะล่ะเด้อ
ผู้ใหญ่บ้านเหรอ ครับพี่น้อง โอ้ ไปเข้าคิวนำหมู่ก่อนครับ ส่องก่อนครับ โอ้โห โอ้ สต็อปกล้องไว้ก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเข้าคิวก่อนครับ
คือบ้านคือเมียเขาเด้อนั่นน่ะ
สวัสดีค่ะน้องออม อดัมผู้บ้าหมอลำมาเด้อนะคะ
เส้นแบบไหน โอ้ เส้นตัวนี้ ครับ
กันที่มากูสุกใส่
หมูนอนอายุ อายุนอนนี่เลย
บอกไอ้เกมหมูนอนอายุ
ครับ ปรุงเสร็จแล้วเติมน้ำมานี่ เมื่อเอาผักบ้านแดงกับผู้เก่านี่แหละครับ มาเลี้ยงครับ วันนี้ก็มาอีกครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปส่องนักดนตรีหม่องนอนครับ ว่านอนกันจังใดครับ <laughs> ผูกเปนอน รถบัสสิจอดทางหลังพี้ครับ ทางหลังหรือทางข้าง ก็บ่แน่ใจครับ ทางพี้ละ อยู่ทางทุ่งนาครับ โอ้ พี่นักดนตรีอยู่พี้ครับ โอ้ พากันผูกเปอยู่นี่ เอาส่องไกลๆ นะครับ สิว่ากันอยู่ตรงนี้ ทึบ สิพาพี่น้องไปเลาะสวนดอกไม้ ถือนี้ไปนำครับพี่น้อง ฮิว พุ่น หิมทุ่งนา ผูกเป พาพี่น้องไปชมสวน <laughs> ดอกไม้งามๆ ครับ ทึบ โอ้ สวยๆ ทั้งนั้น คือบรรยากาศในวัดมาให้เบิ่งครับ พุ้นครับ ผูกเปลอยู่ตรงพุ้นครับ เอาไปครับ เดี๋ยวผมสิสต็อปกล้องไว้นะครับ เดี๋ยวสิลัดไปพูดปาดเลยครับ วันนี้พุ้นละครับ ฮอดแล้วครับ หม่องนอนนี่ ผูกเปลตรงนี้ครับ ชึบ ตรงพุ้นสิเป็นโฆษกกับยายหยองครับ ปูสาดอยู่ตรงพุ้น บรรยากาศ <laughs> คลาสสิกมาก เอาครับพี่น้อง ขออนุญาตกินก๋วยเตี๋ยวซะก่อนนะครับ แล้วก็สินอนจักตื่น แล้วก็สิลุกไปอาบน้ำ ตั้งเครื่องดนตรีครับ เดี๋ยวอาจสิมีคลิปช่วงเช็คซาวด์ครับ ขออันตรวจสอบโทรศัพท์ก่อนครับ เพราะว่าเมื่อวานโทรศัพท์ตกนะครับ